ก็สวัสดีนะคนดูวันนี้อยู่กับผมไฮชิมะเกมเมอร์นะคนดูวันนี้พี่ชิมะจะมา รีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคนดูนั่นก็คือตัวของสาวนินจาอย่างรินนะครับคนดู นี่คนดู นี่ความสามารถของรินก็คือเรียกคุไนใกล้เคียงทุกๆแปดวิสะสมไม่มากสุดคือสามคุไนนะคนดูคุไนสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะคนดูต่อ ice wall และเล็งอัตโนมัติศัตรูหรือ ice wall ที่ ผู้โจมตีก่อให้เกิดความเสียหายสูงสุดถึงสิบสองหน่วย ความเสียหายเพิ่มขึ้นตามระยะทางนะคุณดูก็คือ ก็คือคิดง่ายๆคุณดูก็คือจะจะเรียกคุไนออกมาทุกๆแปดวิจะได้อันหนึ่งนะครับคุณดูก็คือได้มากสุดสามอัน และถ้าเราเล็งเป้าหมายเป็นศัตรูหรือ ice wall คุไนมันจะพุ่งไปทางนั้นเลยคุณดูถ้าผมว่าผมยิงศัตรูคุไนก็จะเล็งไปทางศัตรูซึ่ง damage ได้มากสุดถึง สิบสองหน่วยขึ้นอยู่กับระยะทางนี่นะคนดูมาดูกันว่า มาดูกันว่าถ้าผมจะเอารินไปเล่นใน สี่ วี สี่ นะคุณดูใน rank สี่ วี สี่ rank แดงเนี่ยมาดูกันว่าความสามารถของเธอจะ ใช้ได้หรือว่าไม่ได้นะคนดูแล้วเราค่อยมาตัดสินกันในในท้ายคลิปนะคุณถ้าคนดูพร้อมแล้วก็ไปลุยกันได้เลยนะครับคนดูโอเคนะคนดูตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับคนดูซึ่งตอนนี้กำลัง collab กับนารูโตะรอบที่สองอยู่นี่นะคนดูก็เลยจะเป็นเคียวและกันนินจาหน่อยซึ่งรินก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคนดูซึ่ง นี่นะคนดูเริ่มเกมมาเราจะมีคุณนายสามอันเลยนะคนดู เห็นไหมคนดูเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ความสามารถรินกันนะคนดูเขาบอกว่าให้เล็งเป้าหมายซึ่ง เราจะได้เล่นหรือเปล่าตอนนี้เพราะว่า เพื่อนเราไม่ครบอุ้ยครบเฉยว่ะคนดูนึกว่าจะไม่ได้เล่นละ เนี่ยคนดูลองลองดูนะปุ๊บอุ้ยไม่โดน เราใช้ความสามารถรินดูก่อน จะได้ใช้หรือเปล่าอุ้ยหลังมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมคนดูมันเล็งไปนะคนดูแต่น่าจะตายก่อน เฮ้ยแต่ damage มันมันเบาคนดูมันมากหกสิบสองคือเยอะระยะทางแต่เมื่อกี้คือแบบ มันห้าเองอะคนดูต้องใส่มันเป็นระยะใกล้ด้วย เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับพวกปืนไกลอย่าง snipe ดูมาดูกันว่ามันจะ ระยะของคุณในนี่มันจะพุ่งไปไกลแค่ไหนนะครับคนดู เพราะเขาไม่ได้เขียนบอกด้วยว่ามันไกลสุดเท่าไหน โอ้โหตาแรกมาแล้วก็แพ้ก่อนเลย ไม่เป็นไรวันนี้เรามารีวิวนะคนดูไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะคนดูมารีวิวกัน เดี๋ยวเราเป็น เอ เอ็น ดูคนดูมาดูกันว่าคุณนายจะเป็นยังไงตอนนี้เราสร้างมันมาอันหนึ่งนะคนดูอีกสักพักจะเป็นสองอันมั้งเห็นไหมสองอันแล้วคนดูจะทุกๆแปดวินั่นเองใช่ เออใช่ทุกๆแปดวินะคนดูจะสร้างจะสร้างคุณนายออกมานะคนดูได้มากสุดสามอันนั่นเอง คืออันนี้เห็นไหมคนดูแป๊บเดียวพูดไม่ทันเสร็จสามอันแล้วคนดู ถือว่าใช้ได้นะ อุ้ยถ้าเป็นระยะนั้นจะโดนไหมเดี๋ยวลองเล็งดูก่อน โอ้โหพุ่งนะคนดูแต่ damage มันหกอ่ะคนดูน้อยมาก แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าไกลอยู่เดี๋ยวคนดูระยะมันไกลอยู่นะน่ะ แต่เขาบอกว่ามันเล็ง ice wall ได้คนดูเดี๋ยวจะลองทดสอบกับ ice wall ดูนะ ตอนนี้ขอยิงก่อน อืม เกือบตายดีนั่นเรามี เอ็น เก้าสี่ เพื่อนตายละ สแกนหน่อย โอเคอยู่ตรงเพื่อน สวย มาช่วยเพื่อนก่อน โหแต่ว่ามันไกลแล้วก็ดูแต่ damage มันมันเบานะคนดูแบบเบามากอะ แต่นั่นแรงระยะประชิดเมื่อเราแบบขาด damage สักหน่อยหนึ่งอะเคยเป็นนะคนดูแบบศัตรูอีกห้าหน่วยสิบหน่วยจะตายแล้วอันนี้อาจจะช่วยเราได้นะคนดู แต่มันจะช่วยในระดับไหนก็ได้นี่ แต่ความสามารถมันก็ ถามว่ามันโดดเด่นแค่ไหนมันก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นคนดูถามว่าน่าใช้ไหมมัน แล้วแต่คนนะคนดูแต่บางทีมัน อาจจะเล็งปุ๊บใช่ไหมคนดูถ้าถ้าศัตรูหนีเราก็สามารถรู้ได้นะคนดูแต่ แต่มันก็อาจจะมีตัวอื่นที่บอกตำแหน่งศัตรูได้อยู่นะคนดู เช่นโมโคอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยไม่คิดว่ามันจะน่าใช้เท่าไหร่เอ้ย เจ็บเป็ด ตายเลย ไม่ได้ดูศัตรูด้วย เอาเพื่อนเราเราเล่นฐาน ไม่เป็นไรคนดูไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ เดี๋ยวยังไงจังหวะนี้ เพื่อน เรียบร้อย เหลืออีกสองแล้วเพื่อนเราไม่เล่นเลย จังหวะนี้ยังไง อุ้ยหัวแตกว่ะคนดู โอ้โหพี่อาชิมาคิวเดียวแล้วคนดูต้องต้องเล่นแบบไอ้นี่นิดนึงนะคนดูเพราะว่านี่มันแรงแดงนะคนดูโมแต่รีวิวสกิ skill อยู่ พี่อาชิมะจะไม่ได้รีวิวละเอียดนะคนดูคือรีวิวตามความเข้าใจของพี่อาชิมะนะคนดูมันอาจจะ ไม่ได้ถูกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คนดูอาจจะอธิบายเข้าใจกว่านะคนดูแต่นี่คือแบบพี่อาชิมะจะอธิบายประมาณนี้นะคนดู โอ้โห มันเจี๊ยบ เรามาลองเป็น เอ ดับเบิลยู ดูคนดูมาดูกันว่าถ้าเป็นระยะไกลอย่าง เอ ดับเบิลยู เนี่ย มันจะได้ไกลมากสุดแค่ไหนคนดู โอ้เราไม่ได้เอา skill แบบเอื้ออำนวยต่อการรีวิว skill ตัวนี้มาซะด้วยนะคนดู ไม่เป็นไรคนดูเราเอาจากนั้นเราก็มีตัวเปิดจุดนะคนดูเดี๋ยวลองดูก่อน แต่พี่ว่าน่าจะมีตัวอื่นที่บอกจุดได้ดีกว่าตัวนี้นะ แล้วมัน damage มันเบามากคนดู แล้วแบบเออเราอยากได้ damage เสริมสักห้าหน่วยสิบหน่วยเงี้ยอ่ะอันนี้อาจจะตอบโจทย์นะคนดูแบบใครแบบอีกนิดนึงมันไม่ตายอะไรเงี้ยลองอันนี้ดูนะ ไม่ถึงอ่ะโอ้โห เพื่อนโดนแล้ว อืม ลองดูคนดูอ่ะ ปุ๊บ โอเคมันไปได้ถึงตรงนู้นเลยนะคนดู มันไปชุบเพื่อนแล้ว โอ้ my god เพื่อน อืม ไม่ตายคนดูแล้วผมเล่น เอ ดับเบิลยู คนอื่นเขาตายกันหมดแล้วด้วย ทำจังไดดีไอวอลก็ไม่มีเล่นสไนด้วยเรา ชีวิตนี้ อืม ขอซ้ำก่อนแล้วกันนะ อุ๊ยโอ้โหโดนไอ้สีดหัวว่ะ โอ้ไม่เป็นไรคนดูเอาใหม่ได้คนดูไม่เป็นไรเราเราเอาใหม่ได้ คือตอนนี้พี่จะมาอาจจะกลับมาทำลงคลิปสักนิดสักหน่อยอาจจะเต็มเจียมแล้วคนดู มาเรามาเล่นแบบจริงจังก็ดูนะเราจะมาเล่นเป็น เอ เค มังกรของเราคู่ใจนั่นเองนะคนดู เห็นไหมคนดูมันจะสร้างคู่ในมาสามอันนั้นเนี่ยสร้างสร้างเร็วนะคนดูแต่ damage มันค่อนข้างที่จะเบานะคนดูแต่ถ้าระยะไกลเนี่ยพี่สังเกตนะมันได้ไกลสุดที่พี่จะมาทำได้คือหกคนดู มันจะเป็นเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ป่ะ มันจะได้ยี่สิบสี่ damage มันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นแต่แต่ถ้าแบบมันอันเดียวๆมันจะดูเบานะคนดู เอาไม่รู้ละ อือหือมันหนีจัดเลยโอ้โหเพื่อนโดน นี่ไงหนึ่ง สอง สวย สวยงาม เรียบร้อย เก็บสามไปคนดูอู้ยเงาตึงเงาตึง โอ้โหวิชาตึงเงาคนดู มันมีวิชาใหม่ๆนะคนดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแบบลองใช้คาถาแต่ละคาถาดูนะคนดูจะเป็นยังไง แต่ละคาถาที่แบบมันถ้าเป็นในสี่สี่นะคนดูจะมีขายอยู่จะเป็นคาถาเงานั่นเองคือพี่ใช่ไหมอยู่เนี่ยคาถาเงาเดี๋ยวลองรีวิวให้ดูนะคนดูแล้วก็มีอีกคาถาหนึ่งเป็น คาถาอัญเชิญของซูยูนะคนดูมันจะเหมือนสร้างวงฮิวอะคนดูและชุบเพื่อนได้นะคนดู แต่ถ้าถามว่าคาถาไหนที่แบบว่าเท่นะคนดูที่ว่าต้อง ของอิทาจิอะทุกคนโอ้โห เปิดเน่นะคนดูไฟเผาผ่านะบอกเลย มาเราเปิดจุดกันหน่อย ปุ๊บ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  เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้โดนทุกอันนะคนดูมันไม่ได้การันตีว่าโดนทุกอันนะ มันแค่พุ่งไปมันแต่แต่ไม่ได้โดนทุกอัน ทุกทุกทุกอันทุกอันดิเออ หนีแป๊บ เอ้ามันยังอยู่ข้างบนเลยนึกว่าอยู่ข้างล่าง โถ่ ตายแล้ว แล้วเพื่อน ขอโทษเพื่อน เฮ้ย เพื่อนไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่ เรียบร้อยไปเพื่อน เรียบร้อย ดูคลิปนี้ดูไม่จริงจังนะคนดูดูแบบชิวๆมากเลย เออพี่อาชิมาดูเล่นแบบชิลมากเลย เออแต่มันก็สามสองนะ แล้วยังไงเรียบร้อย เอ้าแล้วมันซ้ำศพด้วยว่าคนดู อ่าแล้ววันนี้ต้องเอาจริงแล้วคนดู เดี๋ยวพี่อาชิมาเล่นเป็น เอ เค กับ เป็นทางด้านของ เอ็ม พี สี่แล้วกันนะคนดู แล้วก็ซื้ออะไรไปให้พร้อมนะคนดู เอาให้สุด ไอซีก็ซื้อมา นี่แล้วจะมาไอ้นี่ต่ออันนี้มันยังไม่หมดหรอกคนดูไม่มีกระทะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวในคลิปต่อไปแล้วกันนะคนดูนะเสียดายมากคนดู โดนชื่อไม่รู้ว่าจะอยู่ข้างบนเนี่ยไม่เป็นไร อยู่หรือเปล่า อยู่ไหนเนาะ โอเคเจอละอยู่ตรงนี้อยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยเกือบตายนะนั่น อุ้ยมันก็ใช้ skill เดียวกับเราเลย ถอยมาก่อนแล้วกันนะคนดู รอไป อุ้ยไม่ตาย โอ้โหมันไม่ตายอ่ะคนดูโอ้โห โอ้โหเนี่ยถ้ามีคุณนายนะตายแล้วนะเนี่ย เอาแล้วก็ดูสามต่อสองว่ะ ไหวไปเนี่ยเพื่อน แล้วพี่ฮาชิมะไม่ได้ซีเรียสนะคนดูเพราะมันใกล้จะรีแรงแล้วพี่ฮาชิมะไม่ได้ซีเรียสเลยคนดู ถ้าเป็นซีซีอย่างนี้พี่ฮาชิมะไม่ซีอยู่แล้ว เดี๋ยวมารีวิว skill ให้ดูเฉยๆมันเป็นยังไง เรียบร้อยก็ดูแพ้ไปไม่เป็นไรนะคนดูแพ้ไปสามต่อสี่ ซึ่ง เอ็ม วี พี ก็ไม่น่าต้องถามคนดูนะที่เป็นพี่ฮาชิมะ เหมือนเดิม ห้า kill damage สามพันสามถ้าคนดูก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคนดูสำหรับ เออ เออรีวิว skill เออของตัวของรินนะคนดูก็ถ้าถามพี่อาชิมาว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหมสำหรับพี่อาชิมาก็ ก็เล่นได้คนดูไม่ได้แย่แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นผมว่ามี skill ตัวอื่นที่สามารถใช้ได้นะคนดูซึ่งรินพี่อาชิมาคิดว่าน่าจะเอามาว่า เป็นเอามา collab แบบนารูโตะด้วยนะมาเข้าธีมพอดีนะคนดูซึ่งพี่อาชิมาไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นถามว่าจะจับมาเล่นทุกคลิปไหมไม่นะคนดูไม่ได้จับมาเล่นแน่ๆ เพราะความสามารถของตัวของรินนะคนดูพี่อาชิมะเชื่อว่าต้องมีตัวอื่นที่แบบว่ามันก็ทำได้ดีกว่านะคนดูซึ่งมันแค่ปาคู่ในออกไปคนดูมัน skill มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ถ้า บอกความเท่เท่นะคนดู skill มันเท่อยู่นะแต่ว่าการใช้งานมันอาจจะต้องไอ้นี่นิดนึงคนดูซึ่ง damage มันเบาอยู่นะคนดูจากที่ทดสอบมามันแค่ห้าหกหน่วยเองคนดู ซึ่งถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง damage อยากได้แบบเอามาปิดท้าย damage สักนิดนึงก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะคนดูซึ่งมันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะคนดูก็ มันประมาณแบบว่ามันแล้วแต่คนเราจะเล่นนะคนดูอาจจะชอบหรือไม่ชอบแต่ความคิดของพี่ฮาชิมะคือ อ่ายังมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่าน้องนะคนดูซึ่ง มัน ยังไม่ได้ดีเท่าเท่าความคิดของพี่ฮาชิมะนั่นเองนะคนดู อ่ะแล้วคนดูเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่อาชิมะเกมเมอร์ด้วยนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่อาชิมะเกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนนะคนดูแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคนดูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อาชิมะนะคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคนดูสวัสดีครับ